สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักแรกของเดือนธันวาคม ปี 2567 นี้นะคะ คลิปที่นกลงไปก่อนหน้านี้นะ เป็นของธาตุไฟเนี่ยแหละ แต่ว่าเสียงไม่ค่อยชัดเจนนะคะ นกก็เลยขอทำใหม่เนาะ น่าจะเกิดจาก นกเสียบสายไมค์ไม่แน่นนะคะนะทุกคนนะ เรามาเริ่มกันใหม่นะคะ ขอเปิดพลังงานความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุไฟหมดเลย ขอดูว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานของคุณ เป็นอย่างไรบ้างชาวธาตุไฟ โอเค นกเห็นพลังงานของคนที่ ยัง นึกถึงคนเก่าอยู่นะคะ รอคอยความสัมพันธ์เก่าๆอยู่ก็ได้นะคะ หรือว่า มีเรื่องของเวลา มีเรื่องของการรอคอยนะคะ เนาะ ถ้าคุณไม่รอคนเก่า คุณทั้งคู่อาจจะเคยจบกันไป แล้วก็ วนกลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เป็นไปได้เนาะ พลังงานของคุณน่ะ คุณทั้งคู่มีแรงดึงดูดต่อกันสูงมากๆนะคะ มีคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายด้วยในความสัมพันธ์นี้ มีชาววันพฤหัสนะคะ ชาวราศีเมถุน คนไกลชาวต่างชาติได้นะคะ คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจนะคะ เป็นหมอเป็นแพทย์ก็ได้ มาดูว่าเป็นยังไงคะพลังงาน คุณเกี่ยวข้องกับคนที่เด็กกว่าคุณได้นะ มีชาวธาตุดิน ชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ พลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะ ดูมีพลัง มากๆที่จะ เดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้ แม้ว่าจะมีอุปสรรค แม้ว่าจะยาก ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกถอดใจ รู้สึกท้อแท้ใจ หรือมองว่า เป็นไปได้ยากความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ย แต่พลังงานในช่วงนี้ รู้สึกว่า คุณพร้อมที่จะ ไปต่อในความรักครั้งนี้มากๆ หรือไม่งั้นก็เป็นพลังงานฝั่งเขานะ ที่เขาแบบ เข้าหาคุณมากขึ้นนะคะ แอคชั่น มากขึ้นในความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีธาตุไฟเหมือนกันก็ได้นะ ที่ขึ้นมานะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ใช่ค่ะ บางคนเคยจบกันไปแล้วจริงๆ แล้วก็กลับมาคืนดีกัน กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นรักต่างวัยก็ได้ หรือชาวธาตุไฟนะ โสดมานานแล้วก็มาเจอคนคนนี้ ไม่ได้คิดว่าจะเปิดใจหรือว่า ไม่ได้คิดที่จะสนใจในเรื่องของความรักแล้ว แต่คนคนนี้ทำให้คุณ อยากที่จะเปิดใจ อยากที่จะรักอีกครั้งหนึ่งได้ด้วยนะคะ ในช่วงนี้มองว่าพลังงานของคุณทั้งคู่จะมีโอกาสที่จะได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น ได้มาเจอกัน ได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันนะคะ คือเหมือนมีแรงดึงดูดต่อกันสูงมากๆในช่วงนี้ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีเวลาให้ ห่างหายห่างเหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มองว่าในช่วงนี้ เหมือนความสัมพันธ์ มันกระชับมากขึ้นนะคะ ได้เข้าหากันมากขึ้น แสดงออกกันมากขึ้น ได้บอกรักกัน การกระทำนะคะ คำพูดต่างๆนะคะ ที่แบบสื่อสารออกมามากขึ้นนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีกับชาวธาตุไฟนะ มีธาตุน้ำขึ้นมาด้วยนะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุไฟ อุ๊ย คนคนนี้เขารักคุณนะ เขารักคุณแล้วก็ ไม่เคยไปไหนจากคุณนะ คนคนนี้จริงๆแล้วนะคะ ต่อให้เขา เคยหายไปจากคุณหรือมีปัญหาอะไรกัน เขาก็ยังอยู่ตรงนี้เสมอ เดี๋ยวนกขอขยายไพ่แฮงแมนนะคะ นกว่าเขายัง มั่นคงกับคุณนะ อ่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบ มีเสน่ห์ มีตัวเลือกเยอะนะคะ มีคนเข้าหา แต่เขายังไม่ได้เลือกใครนะคะ ไพ่ใบนี้คือนกมองว่าเขายังไม่ได้เลือกใครเลย คนที่เข้ามาเขาก็ไม่ได้ไปแบบ เขายังไม่ได้หยิบถ้วยใบไหนเลย เห็นไหมคะ คนคนนี้เนาะ ก็เลยมองว่าเขายังมั่นคงกับคุณ คุณอาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์ก็ได้นะ ไพ่7ถ้วยเป็นพลังงานของ โลกออนไลน์ เจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารอะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยังดูไม่ชัดเจนก็ได้ เดี๋ยวขอขยาย ถ้าถามว่ารู้สึกอย่างไร ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้แน่ใจหรือว่ามั่นใจ ในความรักครั้งนี้มากนักอะแต่นกรู้สึกว่าตอนนี้ เขาเริ่มคิดเกี่ยวกับอนาคตระหว่างคุณและเขาแล้วนะคะไพ่สองไม้ขึ้นมาแล้วก็The Chariot นะคะเป็นพลังงานของคนที่แบบมีความมั่นใจว่า จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้นะคะบางท่านบางคนเนี่ยมีสีผิวที่แตกต่างกันด้วยนะคะ เขามั่นคงกับคุณน่ะนกมองว่าตอนนี้คือ เขาเริ่มที่จะคิดถึงการพัฒนาความสัมพันธ์นี้เขารักคุณมากคุณเป็นบ้านคุณเป็นความอบอุ่นคุณคือความสุขของเขาเขามั่นคงกับคุณมากๆและในเวลานี้คุณน่าจะทำให้เขาอะ อยากจะมั่นคงมากขึ้นนะคะอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อที่จะดูแลคุณได้ด้วยนะคะ นะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณเขามีความสุขมากๆนะที่มีคุณนะคะ ความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างกันเนาะ ต่างกันด้วยวัยด้วยภาษาด้วยเชื้อชาติก็ได้นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีหนวดมีเคราก็ได้อยู่ใน แถบที่หนาวเย็นนะคะหรือเป็นคนที่ดูเงียบนิ่งนะโลกส่วนตัวสูงไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องสายตาได้ด้วยนะคะคนคนนี้แล้วก็ เป็นคนที่ชอบเรียนรู้อะไรอยู่เสมอๆนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาอยากปกป้องคุณนะ ถ้าคุณเคยเจ็บปวดกับความรักมาเขาอยากดูแลคุณอยากปกป้องคุณ มองว่าเขาจริงจังนะ เขาคิดถึงการที่อยากจะจริงจังกับคุณแล้วนะคะเนี่ยนะไพ่8เหรียญก็คือความสม่ำเสมอความตั้งใจ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ เขาอยากเป็นแสงสว่างให้คุณอยากเป็นที่ปรึกษาอยากอยู่เคียงข้างคุณ อยากเป็นคนที่ทำตัวน่ารักกับคุณเห็นไหมคือแบบมีความ เกรงอกเกรงใจนะคะอยากใกล้ชิดนะคะหวงแหนคุณอยากจะเฝ้าคุณแบบนี้นะ มีความหวงแหนนะคะมองว่า เขาอะคลั่งไคล้คุณแล้วก็ รู้สึกว่ายอมคุณมากๆนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยยอมใครนะคะคนคนนี้ดื้อด้วย แต่ถ้าเขายอมให้กับคุณน่ะไม่ว่ามากหรือน้อยนั่นคือเขาแคร์คุณมากนะ มาดูว่า Action ของเขานะคะ ขอดูเพิ่มเติม action แนวโน้ม 1ถ้วย6เหรียญ โอ้โห คนคนนี้อาจจะเป็นสายเปย์นะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบ คอย support คุณสนับสนุนคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาความรู้สึก อารมณ์ เงินก็ได้นะคะ action ของเขาคือเขาจะปกป้องคุณดูแลคุณ เขาจะ support คุณช่วยเหลือคุณ เขาจะให้ความรักคุณ จากที่ ไม่ว่าก่อนหน้านี้เขาจะ แสดงออก มากน้อยแค่ไหน อาจจะน้อยนะคะ อาจจะไม่ได้มากพอ แต่ตอนนี้คือไพ่6เหรียญน่ะ เขาจะกระทำมากขึ้น เขาจะแสดงออก 1ถ้วยค่ะ เขาจะมอบความรักให้กับคุณ และจะเป็นการให้ที่แบบ คืออยากดูแลให้ด้วยความปรารถนาดีนะคะ นกมองว่าเขาจะดูแลคุณมากขึ้น ดูแลความสัมพันธ์นี้ support คุณมากขึ้นนะคะ 1ถ้วยก็คือ ความรักที่จริงใจที่เขาจะมอบให้กับคุณนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาจะทำ ไพ่1ดาบ ไพ่ Queen of Wands นะคะ นกรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ย เขาอยากจะพิชิตใจคุณนะคะ เขาอยากจะทำให้คุณเห็น อยากจะพิสูจน์ตัวเองว่า เขารักคุณ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาแคร์คุณมากแค่ไหน นี่เป็นแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นที่เขาจะทำนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่อยากแนะนำอะไรชาวธาตุไฟบ้างนะคะ คำแนะนำจากไพ่ สิ่งที่ไพ่อยากบอกอยากแนะนำเรา โอ้ดูสิ เขาจะดูแลคุณอย่างเต็มที่เลยอะ อย่างที่บอกเลยไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกเรื่องของเงิน เรื่องของ อาหารไหมนะคะ จะทำอาหารให้คุณกินบ่อยๆไหม หรือว่าซื้ออาหารให้อะไรอย่างเงี้ย คือจะดูแล จะ take care ดูแลอย่างดีนะคะ คุณจะมีความสุข อุ้ยไพ่3ใบนี้คือแบบดีงามมากๆนะคะ นี่ถ้าเป็นสายไปกินก็ต้องระวังเรื่องของน้ำหนักด้วย นะคะ เพราะว่าดูเหมือนเขาจะแบบเต็มที่กับคุณมากๆเลยในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ ไพ่ใบนี้คุณจะมีความสุข คุณจะมีความสุขในความรักครั้งนี้มากๆ ไพ่ใบนี้เนาะ การเฉลิมฉลองนะคะ ข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีนะคะ ความสุข ไพ่บอกว่าคุณจะมีความสุขในความรักครั้งนี้นะคะ เนาะ ความรักของคุณจะกลับมาสดชื่น สดใสนะคะ มีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง เนี่ย คุณจะแฮปปี้มากๆเลยอะนะ ก็คือไพ่แนะนำบอกว่า คุณจะได้รับ ทุกสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็อยากให้คุณน่ะมีความสุขกับชีวิตนะคะ ประมาณนี้เนาะ จริงๆไพ่ออกมาดีนะ ภาพรวมก็คือ ความสัมพันธ์นี้กำลังจะดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหนนะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับความรักของชาว ธาตุไฟนะคะธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูในช่วงปักนี้นะ นี่คุณเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่อ่อนโยนมากๆเลยอะ มีความเป็นแม่ศรีเรือนด้วยนะคะ ขี้อ้อนอะไรอย่างนี้นะ เขาคลั่งไคล้คุณมาก เขาคลั่งไคล้คุณมาก เขาตกเป็นทาสรักของคุณนะคะ แล้วคุณก็เป็นหนึ่งเดียวของเขา คุณเป็นคนที่กุมหัวใจของเขาไว้ คุณจะเป็น รักเดียวของเขานะคะ ประมาณนี้ ใครสนใจนะคะ ปรึกษาเป็นการส่วนตัวเป็นพลังงานของคุณเอง คุณสามารถแอดไลน์เข้ามาจองคิวกันก่อนได้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะ สวัสดีค่ะ